สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือช่อง PJmok Channel เว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมครับบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่แบบเวลาร้อนก็ร้อนร้อนเวลาหนาวแม่งก็หนาวหนาวแถมเวลาฝนตกนะเว้ยแม่งก็น้ำท่วมอีกไม่รู้แม่งจะเอายังไงจริงไหมอย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางช่อง Pjmok ครับก็จะพาไปดูเกี่ยวกับประเทศที่แม่งหนาวหนาวหนาวมากๆว่าแต่มันจะเป็นประเทศไหนก็ต้องไปฟังและรับชมกันเลยจ้าประเทศที่สิบครับประเทศ Mongolia เป็นประเทศทางใต้ของรัสเซียนะครับแล้วก็ว่ากันว่าอยู่ทางตอนกลางของเอเชียกลางครับแล้วก็มีเทือกเขาครับที่กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยทำให้อากาศครับมันเย็นลงและก็หนาวมากที่สำคัญครับเขาว่าเป็นประเทศที่แบบมีลมแรงมากๆลมแรงไม่พอครับแม่งพัดความหนาวมาให้อีกเขาบอกว่าหนาวไม่หนาวคิดเอาเองแล้วกันนะเว้ยเพราะว่าติดลบยี่สิบองศาเซลเซียสแต่จุดเด่นครับก็คือว่ามีชนเผ่าบางชนเผ่าครับที่ไม่ค่อยนิยมอยู่บ้านเท่าไหร่ชอบอาศัยในเทือกเขาแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็เล่ร่อนไปเร่ร่อนมาครับเขาบอกไว้ว่าที่ทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าร่างกายครับมันจะได้ปรับสภาพและมันจะได้อุ่นเออบอกเลยว่าโคตร unique เลยเก้าครับประเทศเอสโตเนียเขาบอกว่าเป็นอีกประเทศครับที่อยู่ในยุโรปอุณหภูมิของประเทศนี้ครับเกิดจากลมที่พัดผ่านหิมะจำนวนมากแล้วลมเนี่ยไม่ใช่แรงธรรมดานะครับแรงถึงขั้นเรียกว่ามรสุมอะที่สำคัญครับมันไม่ได้หนาวแค่แบบเป็นฤดูนะครับมันหนาวแม่งทั้งปีเลยแต่ข้อดีอย่างหนึ่งครับว่ากันว่าหิมะเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นักที่สำคัญครับเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราหลายคนครับนิยมไปเที่ยวที่นี่กันเพราะว่ามันเย็นมันดีแล้วก็สถาปัตยกรรมเยอะแยะมากมายบอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยครับนอกจากนี้ครับเขายังว่าที่เนี่ยติดลบถึงสิบห้าองศาเซลเซียสซึ่งบอกเลยว่า oh my god ถ้าหมอกไปอยู่ที่นั่นมันคงแข็งน่าดูเลยนะครับอันดับที่แปดครับประเทศฟินแลนด์เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศสแกนดิเนเวียครับตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยุโรปแล้วก็เป็นประเทศที่มีฤดูหนาวครับยาวนานมากหิมงหิมะนี่ไม่ต้องพูดถึงครับตกแม่งทั้งปีแสงแดดที่บอกตรงๆครับแทบจะไม่ได้เห็นน่ะคือบอกเลยว่าที่นี่ครับอยู่แล้วฟินมากสมชื่อประเทศเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่มีการถ่ายทำละครเยอะมากนอกจากนี้ครับยังมีปรากฏการณ์แสงเหนือซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเฮ้ยดีบอกการไปฮันนีมูนแล้วก็ไปสวีทกันอย่างมากครับเพราะที่นี่นั้นอุณหภูมิครับจะอยู่ที่ประมาณลบสิบองศาเซลเซียสคือเดินเข้าไปก็แข็งเลยบอกเลยว่างานดีครับทั้งหวานทั้งฟินทั้งแข็งบรรยากาศนะเจ็ดครับประเทศไอซ์แลนด์หลายคนนะครับมาเข้าใจตรงกันนะว่าไอซ์แลนด์เนี่ยมันน่าจะอุ่นใช่ไหมล่ะแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่นี่ครับกลับหนาวมากอากาศเฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณลบสิบองศาหรือว่ามากกว่านั้นซึ่งทุกปีครับบ้านเรือนของประชาชนครับจะมีหิมะครับตกใส่หลังคาบ้านจำนวนมากแล้วก็หนาวมากๆแล้วหนาวทีนึงครับก็ไม่ใช่หนาวแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปคือแม่งหนาวยาวๆหนาวรัวๆนอกจากนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะหนาวก็ตามเนี่ยแต่ว่าการทำการเกษตรครับก็ยังสมบูรณ์แบบเพราะว่าอากาศมันชื้นมันสามารถปลูกอะไรก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับบอกได้คำเดียวครับว่าเจ๋งและก็เย็นมากหกครับประเทศสหรัฐอเมริกาอเมริกาครับเป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่แบบว่าอากาศเย็นจนหนาวอย่างเช่นที่阿拉สก้าครับเขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีอากาศหนาวถึงเก้าเดือนต่อปี และหนาวทีนึงครับติดลบ หกสิบสอง องศาเซลเซียส โอ้โห แค่ลบ ยี่สิบ ก็ว่าหนาวแล้ว นี่เจอเป็นลบ หกสิบ มึงตายก่อนซะละมั้ง ซึ่งแน่นอนครับว่าหนาวแบบนี้มีคนตายจริงๆครับ แล้วก็ตายกันเยอะมากด้วยเพราะอากาศหนาว นั้นครับ ใครจะไปที่นั่นเนี่ยต้องตรวจสภาพอากาศให้ดีนะครับว่าตอนนั้นมันหนาวเท่าไหร่ เราครับจะได้เตรียมเครื่องมือหรือว่าเสื้อกันหนาวไปให้พร้อมแค่ห้าครับ ประเทศแคนาดา เป็นประเทศที่แบบมีอากาศที่หนาวยาวนานมากๆ หนาวทีนึงครับ แค่กระดิกมือเนี่ยก็ยังหนาวเลยนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิครับเฉลี่ยอยู่ที่ติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส หรือว่ามากกว่านั้น ซึ่งบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าแดดจะออก แดดจะไม่ออกเนี่ยทำอะไรอะไรแม่งก็หนาวไปหมด แต่เรื่องดีอย่างหนึ่งนะครับมันก็มีเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าเป็นประเทศหนึ่งครับที่มีความเขียวชอุ่มในบางฤดู เป็นประเทศที่แบบว่าสมบูรณ์ สภาพอากาศก็ดี ฉะนั้นครับเลยเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีคนไปเที่ยวเยอะมากเป็นอันดับต้นๆของโลกครับ จะได้ว่าอากาศก็ดี งานก็ดีนะว่าพวกแก สี่ครับประเทศกรีนแลนด์ เป็นประเทศที่หลายคนนั้นเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ เพราะหลายคนบอกว่ากรีนแปลว่าสีเขียว แลนด์แปลว่าเมือง เมืองเนี้ยต้องแบบสีเขียวทั้งเมืองแน่ๆ ความจริงคือไม่ใช่นะเว้ย กลับกลายไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยล่ะครับ เพราะประเทศนี้เนี่ยถูกล้อมรอบไปด้วยหิมะ แล้วก็เทือกเขาน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยครับ รวมทั้งประเทศนี้ยังติดกับชายฝั่งที่ยาวที่สุดในโลกอีก ฉะนั้นครับเวลาลมพัดทีนึงบอกเลยว่าเย็นมาก เย็นไม่เย็นก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะครับ ติดลบประมาณลบหนึ่งลบสององศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียส จะได้ว่าหนาวโคตรๆสามนะจ๊ะ รัสเซียจ้า เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือ big size อ่ะ เป็นประเทศที่แบบว่าติดกับยุโรปและเอเชีย เขาบอกว่าที่นี่ครับมันหนาวมาก ยิ่งตรงไหนมีน้ำแข็ง ยิ่งตรงไหนมีเทือกเขา บอกเลยว่าติดลบถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยล่ะครับ นอกจากนี้ครับบางพื้นที่ก็ยังโดนแจ็คพอตครับ เพราะว่าอยู่ดีๆครับเกิดพายุหิมะมาทีนึงนะครับบ้านปลิวกันแตกสลายขาดเลยแหละ เอาง่ายๆครับตอนแรกอ่ะหนาวอยู่ในบ้านสักพักพายุมาบ้านพัง ทีนี้แหละครับงามไส้และไม่มีบ้านอยู่ คนถามพี่หมอกเวลาหนาวทำไงทำใจจ้าสองครับประเทศคาซัคสถาน เป็นประเทศทางตอนใต้ของรัสเซีย และก็มีอากาศที่หนาวกว่ารัสเซียครับเพราะที่นี่นั้นอุณหภูมิครับติดลบถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งว่ากันว่าบางครั้งไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยเลยครับ ออกมาปุ๊บเตรียมแข็งเป็นไอติมเอสกิโมได้เลยเลยครับ พร้อมกินเลยนะหนึ่งครับ Antarctica Antarctica ไม่ใช่ประเทศนะครับ และก็เป็นพื้นที่หนึ่งครับที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดในโลกใบนี้ ว่ากันว่าติดลบถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส รวมไปถึงครับที่นี่นั้นมีหิมะ และก็มีพวกน้ำแข็งครับตลอดทั้งปี และก็หนาทึบรวมทั้งวันดีคืนดีครับอาจจะมีพายุน้ำแข็งครับพัดกระหน่ำมา จนอาจจะเกิดหายนะก็ได้ครับ รวมทั้งที่นี่ครับยังไม่มีเรื่องของอาหารการกินอะไรอีก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปอยู่ ฉะนั้นครับหากใครก็ตามไปติดหรือว่าไปหลงที่นี่ บอกเลยว่า งามไส้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับว่ากันว่าเป็นที่ที่หนึ่งครับที่สวยสุดในโลกเหมือนกัน เอาเป็นว่าระหว่างสวยกับหนาวเลือกอะไรตัดสินใจกันเองนะจ๊ะ ส่วนใครก็ตามครับที่เคยมีประสบการณ์การไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเจอกับหิมะและคุณคิดว่าประเทศไหนครับที่หนาวที่สุด เอาเป็นว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ จงไปอ่านและกดหัวใจทุกเมนต์เลย และทั้งวันนี้ครับคือเรื่องราวของ สิบ ประเทศที่หนาวที่สุดในโลกใบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม Pjmok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ bye